เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมเรากลับมากับ Supreme Battle นะครับของจักรวาลต้องรอดกันอีกเช่นเคยนะครับเอ้ยมันจักรวาลต้องรอดหรือว่าจักรวาลที่7วะ <laughs> ลืมนะครับเป็น Supreme Battle จักรวาลต้องรอดจริงๆด้วยนะครับผมก็มารอบนี้ด่านที่5นะครับก็ทีมที่ผมเตรียมมานะครับพี่จีเลนนะครับกูเปิดไม่ได้นะครับแต่สัมผัสได้เลยถึงความแข็งแกร่งของเขาครับโอ้โห ดาวลุงเลยของเพื่อนตัวตึงตัวนี้โอ้โห30ถามจริงของแท้คนนี้ไม่อัดไป30 โอเคมาเดี๋ยววันนี้ไปลุยนะครับผมว่าน่าจะ ไม่ได้เหนือกว่าไปกว่าแรงนะครับผมว่าเพราะว่าจีเลนผมมันอยู่ในแข่งถ้าผมจำไม่ผิดนะมันสามารถอยู่กับป่าเบได้เพราะว่าป่าเบมันนำ powerful comeback ด้วยนะครับไปลุยเลย นะฮะ ก็ดีเนาะเปิดไม่ได้ตัวใหม่นะครับแต่ตัวละครกูใช้ได้นะครับดีนะครับผมมาลุยเลยขอเร่งเสียงหน่อย นะครับโอเค ไป ลุยกันเลย แม่งเอ้ย เปิดไม่ได้ โกคูอย่างนั้นนะเฮ้ย เนี่ยมึงจะมีเพลงอีกหรือเปล่าเนี่ยโกคู หวังว่าจะไม่นะ โกคูอย่างนั้นนะหรอไปเลย เฮ้ยมันไม่ได้มีเพลง เฮ้ยเพลงไม่เอาเลยว่ะ โอ้แต่มันถึกมากเลยนะ ถึกหรอถึกหรอได้ยี่ โอ้โหแล้วเป็นสีแดงด้วยนะ ประเด็นคือเป็นสีแดงด้วยนะ เดี๋ <laughs> ยวรู้เรื่อง <laughs> ผมว่าด่านสุดท้ายแม่งเป็นเพลงขึ้นแน่เลยว่ะ เราเตรียมแบบหลบลิขสิทธิ์เลยนะ โอ้ถึกมาก ไอ้ด่านสุพีมเนี่ยผมยังมีบางด่านนะที่ผมก็ยังไม่ผ่านนะครับเพราะว่าตัวผมแม่งไม่พร้อมอ่ะตายเอาง่ายๆเลยนะครับ แต่ด่าน5รู้สึกจะไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยนะครับ ด่าน5เงื่อนไขน้อยมากครับไม่มีเลยดีกว่าแค่จัดตัวผ่านนะครับดีครับถือว่าได้ทดสอบจีเลนด้วย เอาไปที่หลอด เดี๋ยวจีเลนออกมารอบต่อไปแล้วเดี๋ยวรู้เรื่องผมบอกเลย โอ้โห พลังป้องกันกับ damage บวกไปเท่าไหร่แล้วว่าตัวเนี้ย เฮ้ยกูกล้าแล้ว โอ้โหกูถามจริง ตายไหมเนี่ย อุ้ยดีนะเนี่ยเราลด damage มาแบบกระจุยแล้ว มาจีเลนมาแล้ว มึงโดน จีเลนบอกมึงโดน เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อโอเคนี่ก็โกคูถูกแล้ว <laughs> ไอ้ ไปเลยจีเลน มึงมา พิพอน โคตรแรงนี่ดาวหลุงนะเนี่ย โอ้นี่แค่ร่างแรกนะเว้ย ถ้าร่างสองจะขนาดไหน เปิดไม่ได้กูเซ็งมันเก่งมากจิเลน เอาเวรละ แต่แม่งไม่ขี้เลยไงคือมึงไม่อัพขี้ไงเพื่อนประเด็น คือมึงไม่อัพขี้ไงเมื่อกี้ แม่งเลย สวยอีกทีนึง นั่นแหละ17 MVP อุ้ยเวเลยใครมาเนี่ย หายแล้วลบน้อยเฮียไม่ลงด้วย โอ้ไม่เข้าเลย โอ้ยเราก็กลัวนะที่ไหนได้มึงยิงไม่เข้าเพื่อนเลย โอเคน่าจะจบนะ เมื่ออยู่ต่อหน้าป่าเบกับโกคูน่าจะจบครับผม เราต้องรีบจิเรนมันจะได้แปลงร่างไหมวะเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะจิเรนจะได้แปลงร่างไหม โอเคมาร่างนี้แหละอันนี้อาจต้องใช้ไอเทมว่ะ เฮ้ยเหมือเฮ้ยโอ้โห อะไรวะน่ะ เอาแล้ว เปิดก่อนเลยละกัน แวะก่อน
あとは任せる。俺が出るような強者はもはやいない。
แอคไปเลยละกัน เราไม่ต้องใช้ไอเทมไหมวะ คิดว่าเราต้องใช้ไหม ใช้ได้เหอะกูกลัวตายน่ะ กลัวตัวข้างหลังตายน่ะ ที่เล่น มา เดี๋ยวมึงโดนโกคูกูบอกเลยเดี๋ยวมึงโดน เดี๋ยวมึงโดนพี่จีเลนกรู บอกเลยเดี๋ยวมึงโดน มึงสีเขียวหรอต่อให้เลย โอ้โหมันถึกจังวะ แม่งโคตรถึกเลยเพื่อน ถึกจะจัด จ้าสุดท้ายอะผมไม่เห็นฝรั่งเขาเล่นมาเว้ยเหมือนว่าถ้าทำ damage ไม่ถึงเท่าไหร่นี่แหละคือบอสมันบอสอีเจวีโกคูมันถึกมากกูเริ่ม เขาเรียกว่าอะไรเริ่มแบบอาการไม่ดีแล้วนะ จะผ่านหรือเปล่ายังไม่รู้เลย โอ้ย เป็นแสนเลยเหรอพี่ เป็นแสนเลยครับแรงมาก เฮ้ยไอ้ ไอ้โกคูไป
オラは別に正義のヒーローでも何でもねえ。けんどな、
อุ้ยแต่โกคูจะตายวะ
仲間を傷つけるやつは
เดี๋ยววะ
許さねえぞ。
คือควรจะตายอ่ะคืออีโกคูนี่แหละเพื่อนผมหลอนว่ะ
破壊しきれんほどの技を食らわせてやる。
เฮ้ยมึงตายแน่เลยโกคู
これが俺の全てだ。
ฝาเบฝากด้วย เอามันออกไปข้างหลังเอามันออกไปข้างหลังเลยแล้วกันนะ ประเด็นคือผมกลัวมันตายเว้ย คือคนอื่นมันก็ยังได้ไง คือป่าเบกับ18เอ้ย17ไม่ตายหรอกเพราะสีม่วงไงตีโกคูนี่แหละ ไปหลังเลยแล้วกันนะเพื่อน กูเจอมึงตายนะ แล้วสีฟ้าด้วยประเด็น มันน่าจะจบแต่ป่าเบป่ะมาดูนะครับ ป่าเบแบกที นี่ขนาดผมไม่มีตัวใหม่อะเนี่ยโอ้ยบ้าเอ้ยบ้าจริงเชียว ไปป่าเบหลบ มาดิ โกคูมึงอย่านะเสี่ยวว่า เฮ้ยมึงใส่ถ้าไม่ตายใส่17กูก็ได้มา17กูรับเอง <laughs> กูเสียวชิบหายเลย กูจะมาแตกเพราะโกคูแล้วเหรอเนี่ย มันต้องอย่างนี้ ไม่เข้าหรอกโว้ย ไปเลยโกคูสวย อย่านะมึงกูขอแค่นี้อย่านะมึงโกคูหลบให้หมดเลยนะ เสี่ยวเหลือเกินว่ะไอหมอนี่ มึงหลบเปิดกาชากูแล้วมึงอย่ามาหลบแบบนี้อีกนะเว้ย <laughs> อย่านะเว้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มึงโอน
強さこそ正義、
กูไม่รู้กูแปลงร่างแล้ว
強さこそ絶対だ。
โคตรเท่โคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตราย มึงโดน โอ้โหเท่กระจักเลยวะ ถึงแม้จะเป็นเอเลี่ยนกันเถอะ เฮ้ยลองอย่างทำไมตายด้วยโอ้โห เกินบอกเลยมึงเกินแต่มึงตายตรงนี้แล้วล่ะเพื่อน บอกได้เลยนะว่ามึงตายตรงนี้แล้ว นะครับไม่ต้องไปถึงตัวหลังหรอก มึงตรงนี้แหละ เนาะ มึงดูตัวตรงนี้นะเพื่อน โอ้โห พระเจ้า What เชี่ยอะไรเนี่ย ขนาดไม่มีซับไม่มีอะไรเลยนะ โอ้ แต่มันดาวลุงไงเราอย่าตกใจเพราะแม่งคือดาวลุง กูจะ เหวอเลย 32 ล้าน ป่าเบลตอนนี้ได้ซับ UI ผมทำได้เท่าไหร่วะโอ้โหได้เตอร์มีโกคู UI อ่ะ ซับให้ไอ้นี่ด้วยนะมัน ยาก ถ้าเกิดมีตัวซับอย่างบูอย่างอะไรนี่มัน40 ล้านวะ แบบเราแบบไม่เก็บลูกกงไม่เก็บลูกแก้วหาอะไรเลยนะเอาแบบ ซับอ่ะ นี่ยังไม่มีแบบท็อปเปอร์อะไรให้มันเลยนะถ้าเกิดไอ้ LR จีเลนสีเขียวมันอะไรวะมัน EZA แล้วมันคู่กันมันน่าจะลิงก์ดีนะเพื่อนน่าจะไปได้หมดอีกนี้อีกปะ โอ้ แม่เจ้า ของจริงจีเลนผมว่าจีเลนแม่ง อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะโอ้โหแม่งเก่งกว่าโกคูสีเขียวอีกอะ ของแท้ว่ะ คือ damage มันแรงมากนะเพื่อนแล้วมันแบบเดี๋ยวต้อง test เดี๋ยวขอรีวิวนะแต่เห็นแล้วว่า damage คือ ใจถึงพึ่งได้แต่เรายังไม่ลองกับ โอ้แต่ damage คือคนละเรื่องกับโกคู UI แล้วโกคู UI ถึงมันแปลงร่างเหอะแต่ก็คงต่อให้มันเป็นก็คงไม่เท่าจิเรนแล้วแต่จิเรนแม่งเดี๋ยวก่อนนะตกใจมากเลย มันทำไมมันเยอะจังวะแต่ถ้าผมคิดว่าประมาณ20แต่แรกผมคิดว่า damage น่าจะประมาณป่าเบโกคูตัวเนี้ยประมาณ25 ล้านอะไรประมาณนี้ไม่น่าจะเกินนั้นหรอกโอ้โหแต่มันเรามัน32แม่เจ้ากูถามจริงมันบวกอะไรของมันวะ แป๊บนึงนะผมไม่กล้าไปเปิดนะเดี๋ยวลิขสิทธิ์ คือเข้าใจแหละโอ้โหต้องบวก 400% ครับเพื่อนมองเห็นภาพไม่ตายนะฮะแล้วก็มันบวกอีก 111% นะครับผมโอ้โห แม่เจ้า คือมันตีเอาตายอ่ะผมบอกเลยมันตีเอาตายครับจีเลนอ่ะ ผมแปลกใจแล้วทำไมด่านอีเจฟีดไอ้ด่าน Supreme ด่านที่สุดท้ายครับมันถึงเป็นอีเจฟีดกับโกคู นะเพราะว่า ไม่น่าจะมีตัวหาเหวอะไรที่คน damage ของจีเลนได้ครับแต่นี่คือจีเลนดาวลุงนะครับแต่ damage มันรุนแรงมากและจีเลนที่เป็น 55% จากขนาดไหนแต่ผมว่าก็น่าจะแรงนะครับน่าจะแรงกว่าโกคู UI อยู่แล้วนะโกคู UI มันออกไปแนวสายแบบสมดุล แบบ sup เพื่อนมากกว่านะครับแบบตัวเองก็มี damage นะแต่แบบ อารมณ์แบบไปช่วยเพื่อนไปเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่เจเลนนี่คือแบบ damage pure ๆเลยนะครับผมโอ้โหถ้าคุณต้องการตัว damage นี่อันนี้คือแบบสุดเลยนะสุดเลยนะตัวเนี้ย โอ้ยแล้วกูแรกอยู่แล้วนะครับตรงนี้คือเพชรเขียวในมือสั่นเลยฮะรอเลย รอจีเลนวนมาข้างตู้แล้วกันนะครับแลกแน่นอนนะครับโหดขนาดนี้โอเคมานี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม